เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมาแชร์เทคนิค วิธีการถอด ลูกปืนนะครับ ปืนที่มันแตก ด้วย กระดาษทิชชู่นะครับ ไอ้ลูกปืนที่เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราตอกตรงๆเนี่ย ตอกออกตรงๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันจะกระเด็นออก แค่ปอกด้านในเนี่ยมีประมาณ 80-90% นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไรให้มันหลุดออกมาทั้งเบ้าเลยครับหลุดมาทั้งขอบนอกและขอบใน เดี๋ยวมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ชม ก่อนเลยนะเดี๋ยว ฝั่งนี้ครับ ปืนฝั่งนี้มันไม่แตกครับ เราต้องเอาลูกปืนด้านนี้ออกก่อน ต้องเอาลูกปืนด้านนู้นออกก่อนครับ ด้านนี้เพิ่งไปสนใจมันนะ เอาด้านนู้นออกให้ได้ก่อน นี่ครับ เอาด้านนี้ออกให้ได้ก่อน วิธีการก็มีอยู่ว่า เราจะเอากระดาษทิชชู่ครับ หล่อลื่นด้วยน้ำนิดนึงครับ ยัดเข้าไปในช่องว่าง ไปในช่องว่างนะครับ เอากระดาษทิชชู่นี่แหละไปชดเชย ช่องว่าง ที่ลูกปืนมันหลุดหรือแตกเสียหายไปครับ ก่อนที่จะทำการตอกนะ เพราะว่าถ้าเราตอกตรงๆเนี่ย มันจะหลุดออกมาแค่ ส่วนกลางครับ ส่วนขอบนอกมันจะไม่ออกมาครับ เราต้องชดเชยพื้นที่ก่อน จริงๆก็มีวิธีเอาออกหลายแบบนะครับ แต่ผมเดี๋ยววันนี้ผมมานำเสนอวิธีนี้ ถ้าอยู่ตามป่าตามเขาก็เอาพวกใบไม้ได้ครับ เศษใบไม้ก็ได้ครับ ถ้าแตกตามป่าตามเขา นี่เป็นวิธีที่นุ่ม นิ่มนวลครับนิ่มนวล แต่ ใช้ได้จริงครับ โอเคครับนี่ครับ เสร็จแล้วเราก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเราทำการ ส่งมันออกมาครับ ส่งออกมาครับ กระแทก ครั้งเดียวครับจบ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาแชร์ให้ชมนะครับ เผื่อใครเจอปัญหาเกี่ยวกับลูกปืนแตกแล้ว เอาออกไม่ได้คิดวิธีไม่ได้ก็เอาวิธีของเราไปประยุกต์ใช้ เป็นแนวทางได้นะครับ